ชุดปั๊มโซลาร์เซลล์ปั๊ม Green ศูนย์สาม ตั้งค่าใช้งานยังไงเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับเปิดสวิตช์ที่อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยผมเปิดแล้วเนี่ยปิดเปิดนะครับนี่ปิดเปิดนะครับถึงจะปิดเปิดยังไงนะครับปั๊มก็ไม่ทำงานนะพี่นะบอกเลยเนี่ยไม่ว่าจะกดปุ่มไหนนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปั๊มไม่กระดิกนะครับขั้นแรกนะครับพี่ต้องกด C ทับ R เนี่ยนะครับสี่ครั้งก่อนสี่ถึงสามครั้งก็ได้ดูนะตัวนี้มันเป็นตัวตุ่มปุ่มล็อกครับกดเลยหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมหน้าจอล็อกขาแล้วทีนี้พี่สามารถกดตัวไหนก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ปากกา กดปุ่ม reset ก่อน นี่เห็นไหมเห็นไหมดูค่าวิ่ง ขั้นแรกเราต้อง reset เครื่องก่อนนะครับเห็นไหมเครื่องอยู่สูงๆเลยนะดูอ่ะ นะครับขั้นแรกเรานี่ D D บวกนี่คืออะไร จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ H บวกเห็นไหม H บวกนี่จะคือคือชั่วโมง M บวกคือนาทีนะครับเครื่องนี้สามารถตั้งได้เป็นชั่วโมงก็ตั้งเป็นนาทีนะครับไม่สามารถตั้งเป็นวินาทีได้นะครับ ส่วนนี้คือ o'clock นาฬิกาครับอ่ะผมจะทำการตั้งเวลาปัจจุบันก่อนนะครับ เท่าไหร่ครับบ่ายสามสิบห้าทีผมตั้งเลยนะครับผมจะเอามือซ้ายกด o'clock ค้างไว้แล้วก็กดนะครับ วันนี้วันเสาร์หนึ่ง มันเลย นะครับจากนั้นเราก็จะตั้งเวลานะครับนี่ day บวกคือวันนะ day วันนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ครับ เอส เอ คือวันเสาร์นะครับ ต่อไป เดี๋ยวเราตั้งชั่วโมง นะครับให้เวลาเป็นปัจจุบันนะวันนี้เลยครับสิบห้านาฬิกานะครับบ่ายสามนะบ่ายสามสิบห้านาที นะครับ นี่ครับเป็นเวลาปัจจุบันแล้วนะครับนี่ ต่อไปขั้นตอนจะตั้งเป็นชั่วโมงครับ P คือโปรแกรมที่เราจะตั้งปิดเปิดถูกไหมครับ กดเลยหนึ่ง on นะครับหนึ่ง on หนึ่ง off นับเป็นหนึ่งโปรแกรมนะพี่นะถ้าจะตั้งนะครับถ้าสมมติจะตั้งโปรแกรมที่สองสอง on นะครับสอง on สอง off นับเป็นสองนะครับ สาม on เห็นไหมครับสาม off นับเป็นสามโปรแกรมนะครับขึ้นอยู่โปรแกรมเนี่ยพี่จะตั้งนะใช้งานเวลาไหนแปดโมงเช้าเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับได้หมดนะครับเสร็จแล้วในกรณีพี่ตั้งเวลาเสร็จแล้วนะพี่สามารถกดไปที่ o'clock เพื่อให้อยู่ในเวลาปัจจุบันนะครับ แล้วก็สามารถ กดเนี่ย manual เนี่ยให้มาอยู่ที่ on on นี่คือทำงานแล้วครับเนี่ยกดปั๊บทำงาน อันนี้โดยโดยกรณีที่เราไม่ได้ตั้งเวลานะแต่ถ้าเราตั้งเวลาแล้วผมจะต้องให้มันมาอยู่ที่หมวด auto ครับแล้วมันจะทำงานตามเวลาที่เราสั่งนะครับอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้ ต่อไปจะเสียบขั้ว เอ็น ซี จากแผงเข้ากล่อง control นะครับนี่เลยผมทำการเสียบไปนะมันจะมีตัวผู้ตัวเมียครับนี่ครับตัวผู้บวก ครับเข้าเลย ไปหาขั้วลบตัวนี้ปึ๊บ ต่อไปขั้วลบเห็นไหมครับนี่มีสัญลักษณ์บอกนั้นลบ เข้าบวกนี่เลย นี่จากนั้นเราก็ขึงสายครับแล้วก็มีที่แผงด้วยนะครับนี่เข้าให้หมดแล้วเห็นไหมขั้วบวกขั้วลบเข้ากันต่อไปผมจะหาตำแหน่งนะครับเอาแผงเนี่ยไปวางไว้กลางแดดดูตรงไหนก็ได้ที่พี่สะดวกผมอ่ะผมก็รอวางตรงนี้ละรอแดดมานะครับนู่นเลยแดด ครับ เราไปดูกันซิว่า แผงอ่ะ ทำงานหรือยังมาดูด้วยว่าจะมีนี่ไหม เปิดสวิตช์ on เลยดูสิครับว่าเรามาดูกันว่าแผงชาร์จเข้าหรือเปล่า แทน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  เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่า แผงกำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ นะครับเห็นกันไหมครับว่าในรูป solar charger เนี่ยจะมีแผงไอคอนรูป แผงชาร์จอยู่นะครับเห็นไหมแผงไอคอนชาร์จเข้าหาแบตเตอรี่นะครับลงไปใช้นะครับนี่ นะครับตอนนี้แดดก็มาแล้วครับเดี๋ยวลองไปชาร์จดูกันนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่าตอนนี้เราได้ทำการเปิดปั๊มพ่นหมอกนะครับหัวพ่นหมอก ศูนย์จุดสาม ออกมาเป็นไงครับ สวยงามมากเลยครับสิบหัวพ่นออกหมดเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ปั๊มพ่นหมอกที่หัวออกแรงๆแบบนี้สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย